ครับผมสวัสดีครับช่องKruPlayCardครับผมวันนี้อยู่กับช่อง
เพนกวินฮัทครับสวัสดีครับผม
โอ้โห วันนี้ตื่นเต้นมากเลยมือสั่นเลย <laughs> มือไม่ใช่เพราะเลยนะหิวข้าว
หิวข้าวเออหิวจริง
อันนี้เราอยู่ที่งาน เกมออนนะครับก็พี่กวินมาแข่ง
ครับ
กับผู้เล่น 80 คน
ใช่ แม็กเลย
7 รอบ
แต่มาแถวนี้ชอบนะมันใกล้บ้าน
ผมก็เลยแบบเจอพี่กวินพอดีเป็นวันนี้มาเป็นจัดตลิ่งชัน
ง่ายดี
นะครับแล้วก็
อ๋อ ใช่อันนี้นี่
มาเปิดบูธเกม แล้วก็โฆษณาครับไอดอลอนครับผม
ไอดอลอน
<laughs> โฆษณากันตรงนี้เลยนี่เพย์แมนไอดอลอน
ชุดใหม่ด้วยชุดใหม่ใช่ไหม
ชุดใหม่ครับเป็นชุด booster
ครับ
ครับผมเดี๋ยวยังไงก็ติดตาม
สวยนะคนเนี้ย
คนนี้ก็จะอยู่ในบล็อกที่ เดี๋ยวเราจะมี influ ไปเปิด <laughs> ให้ดู
<laughs> โอเคครับ อ่ะเราทอยก่อน ใครเริ่มก่อนแป๊บหนึ่งนะ
แล้วทำไมมีขาวๆเฮ้ยเอา
อุ้ยหลุดมาไงวะ
ได้คอนเทนต์เลยก่อนเริ่ม
<laughs> โอเค โอ้โหสี่
7ใช่ไหมโอเค
เริ่มเลยเชิญเลยครับ มัน
ดู5ใบก่อน โอ้โห
โอ้โห
ผมเปลี่ยนใบหนึ่งก็ได้ครับ
เปลี่ยนใบหนึ่งเหมือนกันครับ
นี่อันนี้ก็ได้คอนเทนต์ พี่กินก็เหมือนจะได้คอนเทนต์เหมือนกัน
ลองเอามาเล่นวันนี้ดูลองมา2 รอบแล้ว ชอบนะแต่ผลงานยัง ลุ่มๆดอนๆวันนี้ 4 3 4
โอเค ผมเริ่มก่อน
โอเค เชิญเลยครับ
ครับจุดหนึ่ง
ครับ
จุดสอง
ครับ
จุดเยอะไม่ได้มีจัดนั่งอยู่ข้างๆตอนนี้
นี่เราก็เป็นจัด
<laughs> แล้วผมก็ไปจัดด้วย ผมทิ้งเป็นผู้เจริญนายครับผม
ครับ
ลงเป็นเจคครับ
โอเค
แล้วก็ผ่านเลย
ครับเข้าเทิร์นจั่วครับ บีมครับ เอาอันนี้ยิงใส่
โอ้ยผมขอ
โอ้โห
ชายจากอนาคตก่อน
อันนี้หนึ่งนะ
ผมรักเจคมาก
แล้วก็ ขาย4เจมฟ้าครับลงอันนี้
แล้วก็ได้เปิดหนึ่งใบโอ้ยได้บิงด้วย
เปิดมาชัด ได้ด้วย
<laughs> ได้ด้วย
โอเคกันบ้านอย่างเดียวครับผ่านเลย
เขาเทิร์นโจนหนึ่งครับ ผม ทิ้งผู้เจริญ ครับผมอ่านอยู่เฉยๆทิ้งผู้เจริญนายครับลงสวินนี่ครับผม
อุ้ย ไม่เอา
โอ้ย สวินนี่ยังไม่ได้ตีเลย <laughs> ตายแล้ว
ลื่นลื่น
เอาอย่างน้อยก็ได้อยู่บน top ของสุสานผมพอใจแล้วอะตีเลยครับ
โอเคครับ
ผ่าน
เอา turn จั่วหนึ่งครับ ราคาชาติที่คุณขายครับ
ได้เลยครับ
เอา
ทหารหิมะ
เอาหิมะ ใช่ สองใบ
ทหารหิมะสองใบ
ก็เอาเป็นทหารหิมะแหละ
ใช่ไม่เขาบอกว่าทหารหิมะเลย
อ๋อโอเค
ใช่ต้องส่งแค่ทหารหิมะอย่างเดียวสองใบ
โอเค
แต่ถ้ามีครบ10ใบแล้วจะได้จั่ว
อ๋อถ้ามีครบ 10ได้จั่วหนึ่ง
ใช่ครับ
เนี่ยเล่นมาเจ็ดเล่นมาเจ็ด
อ่าใช่
ครับ
นับหิมะ
โอเคครับอ๋อนับโอเค
โอเค แต่ตอนเอาลงต้องเอาลงทหารลงครับผม
เนี่ยเล่นมา7รอบเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย
<laughs>
<laughs> ว่านับตัวอื่นด้วย โอเคผ่านเลยครับ
สี่แล้ว ดีครับผม เขา turn จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ผมเปิดให้เลยหนึ่งบ้านครับผมเจ๊ก
โอเคครับ
ตัวนี้นี่อยู่ยืนยาวมาก
คุณจิระอ่ะจั่วหนึ่งครับแล้วก็จั่วคุณจิระอีกหนึ่ง เปิดบ้านครับ
เอาเปิดได้แล้ว
เราใช่เราชอบเล่นโล่งๆ
เดินจั่วหนึ่งครับ ผมก็ลงผมก็ตีให้เลยครับหนึ่งบ้านครับ
เจ๊กมันหลายอ่ะเข้าเทิร์นจั่วครับแล้วก็
เอาผ่านเลยครับ รัฐทุย
รัฐทุยเรียกมาเลยครับ
โอ้ย
ความเจริญครับ
ได้เลยครับ
จั่วสองครับหนึ่ง สอง <laughs> ผ่านเลยครับ
อะไร <laughs> เขา turn จั่วหนึ่งครับ แล้วก็ผมทิ้งเป็นยานรายการพี่หน่วงครับ
ครับ
แล้วก็ลงอูดครับ
ครับ
อูดครับ skill อูดครับเปิด top สองใบ
ยังไงก็ตาย <laughs> สอง
โอเค bye bye เลยไว้ล่างกองครับ
ครับ
แล้วก็ ผมใช้อูดตีก่อนครับหนึ่งบ้านครับ
ครับผม
เป็นพี่หน่วง แล้วก็ผ่านเลยครับ
ครับเข้า turn จั่ว
ตั้งเจกไว้
ผมอยากรู้ว่าอันเนี้ยตอนนี้มีห้า บิงค่าไล่ห้าถูกไหมแต่ถ้าตัวที่ผมขาย มันเป็นหิมะมันเป็นทหารหิมะด้วยอ่ะค่าไล่มันลดเดี๋ยวนั้นเลยไหม
ไม่เดี๋ยวนั้น
ไม่เดี๋ยวนั้นใช่ไหม
มันเป็น phase
เกิดขึ้นพร้อมกัน
เกิดพร้อมกันใช่อันนี้ได้จั่วด้วยนะ
โอเค ได้จั่วอีกหนึ่ง โอเคมีอยู่ห้าลดค่าไล่ห้านะครับ จ่ายหกเลยครับ
โหแล้วเป็น
ก็เพิ่ม
6ลงเป็น
นี่ครับค่าไล่ห้า
บิงผมขอ อุบัติเหตุ
ใช่เลย
ไม่โอเค
ใช่เลย แล้วขอใช้ medic ครับ
อืมได้เลยครับ
1 2 3 4 5 6นะครับ6 ปิดพี่หนวด
โอ้โหเป็นพี่หน่วง
โอเค แล้วลงดินแดนหิมะสีเทาครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่ดีแล้ว
อันนี้มี6ใบนะครับก็บวก3 บวกให้อันนี้ครับ
บวกสาม
เข้าตีเจ๊กเลย
ตาย
โอเคผ่านเลยครับ
เอาเดินจนหนึ่งครับ
ครับ เริ่มจะตัวใหญ่
หก หกแล้ว เพราะว่า
โอเค
มีอันนี้ ผมใช้ความกล้าให้อู๊ดครับ
ครับผม
เป็น8ฮะแล้วก็ตี
ครับ เจ้ากล้าเนี่ย ความกล้าต้องโดนเจ้ากล้า
โอ้ยเจ้ากล้าดียังไง ถ้างั้นผม กดร้านเลย
เอ้ยโอเคโอเค
ยังไงมันไปอยู่แล้วไง
โอเค
มาดู
เปิดมาเป็นบิงเปล่าโอ้โหแตก
เรียบร้อยไปด้วยกันครับ แล้วก็สับ deck ด้วยครับสับ
เลย
deck ด้วย
โอเค
กดร้านสับ deck ด้วย ยังไงอู๊ดมันไป
ชึบชึบ
โอเคเอาเลยครับผ่านแล้ว
โจทย์3ครับ โอ้ย
แย่แล้วท้ายเกม
เอ้ย ขายนี่ลงนี่ครับ
มือกี่ใบครับ
มือหนึ่งครับ แต่ว่ามือจะกลายเป็น5แล้วครับ
โอ้
ถอนมาอีกส่วน1
เอาเลย
2 3 4 5โอเค
มันมาตรงจังหวะจริงๆ
ขายอีก 2ครับ ลงเป็นเจ๊ครับ
อ่ะขออุบัติเหตุเจ๊งได้ไหมครับ
โอ้โหมันไม่เคยเกิดเลยเว้ย เพิ่มอีก1โอเคเอาทหารตีบ้านครับ
ได้ครับหนึ่งบ้านครับเป็นอูดครับผม
ครับผ่านเลยครับ
เข้าเทิร์นครับจั่ว2ครับผมให้มือเป็น3แล้วก็อูดครับเก็บ normal magic 1ใบ
ครับ
ผมเก็บเป็นความกล้าครับ
ครับ
โอ้โห7แล้วอะ
7แล้ว
ผมทิ้งความกล้าก่อนครับลงเป็นสวินนี่ครับ
ครับ อุ้ยอันนี้ตีแล้วเก็บใช่ไหม
แล้วก็ผมตีก่อนเลยครับ
มัน
ขอแล้วผ่าน
โอเคเข้าเดินจั่วครับ โอ้เป็นคำสั่งเสียใช่ไหม
เป็นคำสั่งเสียครับ
มือ2โอ้ยทหารค้างอ่ะแต่ว่าช่วยไม่ได้อ่ะโยนเลยครับ
เอาขึ้นมือเนาะ
เอาขึ้นมือครับ
โอเคได้ครับ
ไม่คืน แล้วผ่านเลยครับ
เขาเทิร์นโจนหนึ่งครับ ผมขอใช้เลือกมาสลับหกจนหน่อยครับ
ได้ครับ
เลือก จากหลุมดีกว่า
โอเค
เลือกผู้เจริญนายครับ
โอเคครับ
แล้วก็นั่นแหละ
ใช้เลยโอเค
<laughs> สวินนี่อีกตัว
มาอีกแล้ว
หนึ่งบ้านครับผม
โอเค
พี่หน่วงครับผ่านเลยครับ
พี่หน่วง จั่วหนึ่งจั่วพี่หน่วงครับ
ผมสวินนี่ผมจะโดนอะไรอยู่วะเนี่ย
<laughs> มือมี
ก็มี2ใบฮะการรีมูฟเยอะมาก
ไม่คิดว่าจะต้องเล่นท่านี้จริงๆเลือกมันสำหรับพวกจนครับ
ขอชายจากอนาคต
โอ้โหเรียบร้อยใช้แล้วเนอะ
ให้หน่อยครับ เมดิกเลย
4ลงอันนี้ครับ
เอ้ย อะไรวะเนี่ย
อาจจะติดขวานตีเลยครับ
เจออะไรอยู่ ตายครับ
เราได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะโอเค ผ่านเลยครับ
เดิน มันได้ลงนรกอยู่ไง
หมายถึงว่าเมื่อกี้ที่ได้คืนได้ลงนรก
อ๋อลงนรกลงนรก
อ๋อต้องลงออก
ไม่ใช่พี่หน่วงไม่ใช่พี่หน่วง
อ๋อไม่ใช่พี่โอเค
โจสองครับผมขอความเจริญหน่อยครับ
นึกว่าขึ้นมือ โอเคครับ ได้เลยครับ hand out แล้วฮะ
เอามือหมด
boost มาให้เกิน7ครับ
ผมอาจจะไม่ต้องบูทก็ได้เลย
เฮ้ย
ผมแล้ว
โอ้โห อ่ะ
มือหมดใช่ไหมเปิดสองครับโอ้ตายแน่นอน
ครับผม
ตายแน่นอน แป๊บหนึ่งนะ
จ่าติดขวานอ่ะ
ล่างกองเลย มือหมดผมผ่านเลยครับ
จั่ว3ครับ 1 2
จะโดนบิงแล้ว ท้ายเกมมันเก่งอ่ะ
3
แต่พรุ่งนี้ไปอีกวันหนึ่งแต่วันเนี้ย
ยิงทิ้งครับ
โอ้ยโอ้ยตาย <laughs> ตายไม่เป็นไร
ผ่านเลยครับ
ตัวหนึ่ง
ผมมาลงที่นี่
ผ่านเลย
จั่ว2 1 2พูดไทยได้5คำครับ
โอ้ย
เปิด5
ตลิ่งชันอยู่ไหน
อุ้ย
พูดไทยได้ครับ
3 4
อ้าวก็มีหนึ่งตัวโอเคที่เหลือไว้ล่างกองครับ
5 ลงเลยครับ
แต่เพื่อนเขาอยากได้ฮะ ปล่อยไปพัน ปล่อยในงานอะ1,000
ครับ โอเค ติดขวานครับไม่อยากให้ตาย
ติดขวานอีกแล้ว
ตี <laughs> ชอบเล่นขวาน
อาม่าครับผม
โอเคครับ
อาม่าผมตายไปแล้วก็เดินจั่วหนึ่งครับแล้วก็จั่วอาม่าหนึ่งครับ
ครับ ครับ
อาฮา อย่างนี้เหรอวะ ผมผ่านก่อนครับ
โอเคเฮ้ยติดขวานว่ะจั่ว2ครับ1 2เลือกจนเอาจากตรงนี้ครับ
เอาได้ครับเอาเลยครับ
อยู่ไหนว่า
ไปแม่พรุ่งนี้ไปแต่พรุ่งนี้การ์ดแจกเร็ว
อ้าว เป็นบอสทุเรียน
ใช่ใช่ บอสลงอันนี้ครับ
เฮ้ยซีลิน
บวกไป2จากอันนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ได้บอสก่อนบอสก่อน
อ๋อใช่ ฟึบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ เป็นต่างชาติเฉยเลย ตีครับ1
หนึ่งบ้านครับผมเป็นพี่หน่วงครับ
ครับ ผ่านเลยครับ
แล้วจั่วหนึ่งครับ แล้วก็จั่วพี่หน่วงหนึ่ง
ต่างชาติเฉยเวรกรรม
ผม ทิ้ง อาณาจักรของแพงก่อนครับ
โอเคครับ 4 เจม
เพื่อลงพรครับ
ครับ
มือหนึ่งใบ
มือหนึ่งใบมือหนึ่งใบ
ผมจะ search ผู้เจริญนาย เป็นผู้เจริญนายเสกที่วาดโดยเต่าอะ
โอเค
<laughs> ต้องพูดเต็มด้วยนะ
หัวบวมเลย
ขึ้นมือขึ้นมือ
โอเคครับ
แล้วก็ผมทิ้งผู้เจริญนายครับ ลงพี่หน่วงครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์พี่หน่วงครับ
ครับ
เอายาน ขึ้นมือ
โอเคครับ
ติดยาน
โอเคครับ
แล้วก็อันนั้น4อันนั้น2อันนั้น4งั้นผมใช้พี่หน่วงครับ ไม่ใช่ดิต้องใช้อันนี้ก่อน ผม
มอบโล่มนุษย์
มอบให้อันนี้
โอเค
<laughs> มันเท่ากัน แต่ผม ทิ้งหนึ่งใบครับผมทิ้งเลือกเลยเพื่อเอาชีลินครับแต่ผมชอบชีลิน
โอเคครับ
ผมก็จะเอาชีลินอย่างเดียวแล้วก็พี่หน่วงตีครับแล้วก็สามัคคีให้ฮอต
โอเค อ๋อโอเคตายครับ
ก็ผ่านเลยครับ
เป็น9ละ
แต่แย่แล้วเราผ่านแล้ว
เข้า turn จั่ว2ครับ1 2
<laughs> ได้ตอนจบ turn ได้จวดหนึ่งจากยาน
โอเคได้จั่ว 1ลงอันนี้ครับ
ทหารหิมะ เอราชาไม่ขึ้นมือสิอย่างนี้
แล้วก็9นะครับรวมมาบวกไป4ครับเป็น6
ได้ครับ
4อันนี้ครับ
ขอหมอมาแล้ว
ไม่ให้ครับ
ไม่ให้เหมือนกันครับ
เฮ้ยหมดเกลี้ยง ผ่านเลยครับ
ขายใหญ่ซื้อมา
พอ turn โจหนึ่งครับ
ครับ
โอ้โห
เฮ้ยแต่ผม hand out นะ
ผมไก่หน้าผากเลย
เฮ้ยมันลงได้สักตัวหนึ่งไหม
โอ้
เนี่ยถ้าดูดไปแล้ว ได้นะถ้าลงได้นะ
โห โห โหเลยนี่โหโหเลย งั้นผมเอาพี่หนงดูดก่อนครับอันนี้จิ้มให้แล้วก็ทิ้งสวินนี่เลยครับเอาพี่หนงดูด
โอเค โอเคครับ
แล้วก็ผ่าน
เฮ้ยอะไรเนี่ย1 2 3
อ๋อแล้วก็จบ turn ได้จั่วหนึ่ง
โอเคครับ อันนี้ครับขายลง11แล้ว
เดี๋ยวชอบลืม
เอ้ยไม่เด็10เพราะว่ามันโดนดูด
ใช่ครับ
ลมพลังมาครับ แล้วก็ ตีเลยครับ
ได้ครับตายครับ
โอเค
เลือกเลยหนึ่งใบขึ้นมือ
เอาแบบนี้ครับ
อ๋ออันนี้อยู่นี่อันนี้อยู่นี่โอเค
<laughs> ใช่เอาคนสวยขึ้นมือก่อน
turn จั่วหนึ่งครับ
ครับ
มือสอง
มือสองครับ มีอันนี้ใบหนึ่ง
เลือกยากจังผมแลกเลย
โอเค
แล้วก็ผ่าน
เข้า turn จั่วหนึ่งครับ
โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ลงฟรีเลยครับ
โอ้โห ได้เลยครับ
<laughs> ตีเอ้ยเดี๋ยวไม่ตีดีกว่าครับตีอันนี้ตีอันนี้ตีนี้ตีนี้
อ๋อตียาตียาโอเค
ตียานตียานผ่านเลยครับ
จั่วหนึ่งครับ
ครับ
โห ทิ้ง4เลยครับ
ครับ
ลงเจ๊กครับ
อุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุอีกแล้ว เจ๊กตาย
<laughs>
ผมทิ้ง4เลยครับลง
โอเคครับ
ทศกัณฐ์
เฮ้ย
ขอ
นอนป่ะโอเค
มานอนขอมานอน ขอมานอน
NTR
โอ้โหผ่านเลยอันนี้ตีไม่ได้เลยไลน์นี้
โจทย์2ครับ1 2โอ้โห แย่ละ <laughs> ปัญหาเลยเนี่ย เรามีอันนี้ให้มันอีกเนี่ย
แต่ผมไม่มีในหลุม
อ๋อเออว่ะมันบวกไม่ได้
ไม่บอก
ต้องลองดูอ่ะ ต้องกันบ้านก่อนลงอันนี้ครับ
โอเคได้ครับ
เปิดครับอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นมือครับแล้วลงเลย
โอ้ยโอ้แย่แล้ว
อันนี้ตีนี่ครับ
ได้ครับตาย
อันนี้รวมพลังมาครับ ตีครับ
ตายครับเอาไปครับเอาไปครับ
โอเคครับ
ลงหลุมลงหลุม
ลงหลุม <laughs> โอเคบาทเลยครับ
โทษโจทย์ครับ1 2 3ครับ อันนี้5
5ครับ
มือ1
มือ1ครับ
เอาผมทิ้งคนรวยก่อน
โอเคครับ
ลงจากมะนาวครับ
ครับ
แลกซีลิ ได้ไหม
ได้ครับ
ผ่านเลย
จวด2ครับ1 2เหลือ 3ใบ
สองเหลือ 3ใบ ต้องปิดแล้ว ต้องปิดให้ทัน
<laughs> ตีเลยครับ
1บ้านครับไม่นะสวินนี่ครับ
เอ้ย
งงแล้วสิว่าได้มายังไง
มาจากไหนวะ
อันนี้แจกอยู่ที่งานคอมิคคอนครับผม
อ๋อแต่จริงๆ
แต่จริงๆเอาใช้เล่นไม่ได้นะ
ได้เฉพาะแบบนี้
ใช้เล่นได้แค่ casual นะครับมันบอกว่าถ้าโดนหงายผมจะโดนตอกหนึ่งที
โอเค
เราตอกไปก่อนอ่ะอันนี้ก็เป็นไลฟ์จั่วแล้วกัน
โอเคจั่ว
นี่แหละผมจะโชว์แค่นี้ จะทิ้งมา
<laughs> โอเค
เอาเลยครับจั่วให้มือเต็มครับแล้วก็ โดนตอกหนึ่งทีครับจั่ว
<laughs>
หันหลัง คนข้างบอกว่าหันหลังมา บิงอ่ะ ผมอ่ะเอามันออกมาได้ กันบ้านก่อนแล้วกัน ไปมาเนี่ยอ่ะ4เจมครับลงอูดครับผม
ครับ ครับ
เปิด2ถ้าเป็น10
<laughs>
ไม่ได้ครับไม่ได้เลย ผ่านเลยครับ
เฮ้ยแต่มันเหลือ3 turn ติดขวานหน่อย
ติดขวานด้วย
ตีครับ
ตายครับ เอาเถอะครับจนหนึ่งจนสองครับขอความเจริญหน่อยครับ
ไม่ให้ครับ
ขอนี่ผมจะเอา
เฮ้ยไม่ละโอเคครับ
ได้ไหมอ่ะผมจั่วอีก2ใบ
กันบ้านได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ย
เอา
อ๋อ
มาเลย
โอ้โห ไม่ใช่จั่วหนึ่ง
ผมขอสามตัวตอนนี้
ถ้าลงระบอสทุเรียนมันเปิดอ่ะมันยังไม่
ก็ ถ้าเปิดเจอก็เอาขึ้นมือก็แพ้เลยนะ
โอเค ลงครับ
เอ้ยอ๋อเป็นแมลง
มันไม่ขึ้นแน่ๆ
ไม่ใช่
บ้าแพ้นะเนี่ย นี่ครับตี
อ๋อไม่พอโอเคอ่ะคืนครับ
ใช่ ตีเอาสาหัสครับ
ครับผมเป็นมิมมี่ครับ เราเชิญจั่วครับจั่วหนึ่ง
ราชาติดขวาน
มิมมี่ครับ อ๋อเท้าขึ้นมือก่อนเลยตอนนี้อยากได้เจมมาก
เราขึ้น
เวลากอง แล้วก็ผ่านเลย
เห็นพื้นเห็นพื้นโอ้โห
เล่นกันจนเด็กหมดเลย
เล่นกันจนเกลี้ยง
นี่ครับผม
ขอบคุณครับ
อันนี้โฆษณาให้เพจ
อันนี้ของคนที่วาดเตียวเซียนเสก
ใช่คนที่วาดสวินนี่เลยแล้วก็เตี้ยวเซียนด้วยอันนี้จริงๆมี อีกฝั่งด้วย
ใช่
นี่มีสวินนี่ นี่แหละผมจัดเด็กนี้มาเล่นแค่นี้
อยากเล่นเด็กสวินนี่อยู่นะสวยเลยอ่ะ
ใช่แต่ต้องรอของเสริมหน่อย
สวยจังสวยจัง
แจกวันนี้แจกวันนี้นี่ไง
ไม่เอามา
ไม่แจกอันนี้เขาแจกที่งาน Comic Avenue
ที่งาน Comic Avenue ครับผม
โอเคจบแล้ว
โอเคนี่ก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเก่งครับรอ
มันใช้ไม่ได้เพราะว่าโดนตอก
มันไม่ได้บอกว่าจั่วหนึ่งมันบอกว่า ถ้าเปิดเจอผู้เล่นโดนตอกหนึ่งที
ได้ครับ โอเคครับขอบคุณพี่กิ้นครับวันนี้
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ